ดอกมะม่วง มะม่วงเล็ก มะม่วงสุก ก็คือมะม่วงอันเดียวกัน แต่ผ่านขบวนการมาจากเหตุเดียวกัน
อืม
อ่า จนเจริญขึ้น
ครับ
อ่า อาศัยเหตุตรงนี้แหละ เรียนรู้ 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 พัฒนา พัฒนาจากดอกมะม่วง เริ่มเป็นลูกมะม่วง อ่า พอเราเริ่มเป็นลูกมะม่วง เราก็จะเริ่มรู้ อ๋อ มันพัฒนา หลายๆคนใช้คำว่า ทำยังไงเราจะรู้ว่าเราพัฒนาขึ้น ทำไมเราจะไม่รู้หรอว่าเราพัฒนาขึ้น ถ้าเราดู
สังเกตจาก อารมณ์ต่างๆใช่ไหมครับแม่
สังเกตจากเราออกไปยุ่งกับคนอื่นน้อยลง
ครับ
เราออกไปยุ่งกับคนอื่นน้อยลง ความทุกข์เราน้อยลงด้วย
อืม
เราจะเห็นตรงเนี้ย
ครับ
เราจะเห็นว่าความคล่องนี้แหละคือความทุกข์ เราจะเห็นเลยว่าเหตุทุกอย่างเกิดจากเรา
อืม
อ่า เราแต่ก่อนเนี่ยเราจะไปโทษว่าเหตุของทุกข์เกิดจากคนอื่น
อืม
คนเนี้ยพูดอย่างเงี้ย อ่า เรา เราค่อยทุกข์ คนเนี้ยพูดดีๆ เราค่อยสุข อ่า เหตุของความสุขของความทุกข์ไปตั้งอยู่ข้างนอก
อืม
แต่ถ้าเมื่อใดที่เรา เราฝึกไปมากพอเราจะเห็นเลยว่าเหตุทุกอย่างเกิดที่เราทีเนี้ย เนี่ยจะตั้งต้นตรงเนี้ย ใจที่เป็นผู้เห็นเฉยๆจะไม่ทุกข์
อืม
แต่เมื่อใดที่เราขาดสติ เราร่วมปรุงแต่งกับความคิดกับอารมณ์ไม่ทัน นั่นแหละมันจะลากเราไปทุกข์ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่เดียววิธีเดียวของเรากลับมาอยู่ในฐาน อยู่ในลมได้ อยู่ในลม อ่า อยู่ในลมไม่ได้ อาศัยการทำงาน
อืม
ทำความดีไป
ครับ
เสียสละไป ไม่ต้องไปโฟกัสไอ้ไม่ดีนะพี่หนึ่ง
อืม
อ่า ให้โฟกัสกุศล โฟกัสความดี โฟกัสลมไปเลย
ครับ
จนมันมีกำลังมากเข้า อ่า เวลาไม่พอใจขึ้นมา ลมจะเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเกียร์รถเลย ตึ๊กขึ้นมา หัวใจเต้นแรงขึ้น อ่า วิธีของเราก็คือหายใจ ผ่อนลม ฟืบเข้า ตัด อาจจะไม่หายในทันที แต่สังเกตไป สังเกตไปเรื่อยๆ สังเกตรายละเอียดไป อ่า อาจจะอึดอัดขัดเคือง อ่ะ เราดูลมมาสักครึ่งชั่วโมงแล้ว อาการหงุดหงิดยังไม่หายเลย เอ้ย ไป ไปทำความดีดีกว่า
ครับ
กวาดใบไม้ก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่เราพอทำได้
อืม
คนที่ทำภาพทำได้ ทำภาพทำ ตัดต่อทำอะไรก็ได้อะที่เราทำได้
ครับ
ที่เป็นความเสียสละออกไป ใจพอมันเริ่มมีกำลังขึ้นทีเนี้ย กำลังแห่งความดีทีเนี้ย พอเรากลับมาดูลม มันจะอยู่ได้ง่ายพี่หนึ่ง
ครับ
วิธีเดียวนะ เอาความดีนี่แหละละความไม่ดี
อืม